มา
กดทิปไปเล่นกับมันนั่นนะ
เออกดทิปเลย
อืม
ยิงได้อยู่เลยพี่หนึ่งล็อก
<laughs>
เล่นกับพี่พี่ต๊อบเขาหน่อย
ชอบมา
มามาพี่ไม่เหลือซาก แต่เราไม่มีนินอะวันเนี้ย
มาอยู่
ช่วยกันแก้ผิดละกันพี่
ความจริงอย่าไปตีมันอ่ะ
อืมอืมตีตัวอื่นก่อน
เออ
เราไม่มีนินเลยวันนี้
อย่าไปตีมัน โอ้โห
ไม่มีนินเลยวันนี้เราทีมเรา
แล้วแล้มามันอ่ะแล้มาปะ
ไม่มาดิเนี่ย ผมถึงว่าแล้วมันไม่มาคนเดียวโล่งเลย
อ๋อแล้ไม่มาเหรอ
ใช่แล้วไม่มาไม่ยังไงก็ยาก
อ๋อ เอาเอาแต่นั่นน่ะเอาแต่ท่านเจ้าคุณเลยอย่าไปตีมันนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ต้อมอ่ะ
ท่านเจ้าคุณมาไม่มา
ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าหญิงมาไม่มาพี่
อ้าว
ผมนึกว่าเป็นหมอของไอ้นี่ไง เฮ้ยวันนี้ชิลูมาโหมาเยอะอยู่ เรารอดอยู่แล้วล่ะ ไป ไปพี่หมาย กดทิปก็แรงแล้ว เดี๋ยวมันจะเข้ามาเอาหมอเราก่อน
โอ้ลืมลืมบัฟ
หรือจบปั้นเลยก็ได้จริงๆอ่ะ
อืม จบปั้นดีกว่า ดองยาไว้พี่ เอาปั้นเล็กก่อนก็กัน
เอาแล้วไหนบอกว่าจะนั่นนะ
อะไรนะพี่
เออ จะฝึกจะฝึกอ่ะ
เฟิร์กเฟิร์กเฟิร์กพี่
อืม
เฮ้ย ถ้ารวมมาได้อยู่นะเนี่ย เหมือนมันไม่ได้กดอะไรมาเลย
ลองลองลองตีดูก่อนก็ได้เนี่ย
อุ้ย ไม่ มันกดแล้วล่ะสภาพนี้ ปั้นดีกว่าพี่
คิดเท่าไหร่
พิษเท่าไหร่เหรอ มันพิษเราใช่ไหม
อืม
แป๊บนึงนะพี่ ผมเดินออกมาแล้ว พิษพี่หมายเท่าไหร่วะ เดี๋ยวจะ ห้าร้อยอะพี่
หมาย
ห้าร้อย ห้าห้าแปด
ห้า ห้าห้าแปด
ใช่
นี่
พิษอะ
กดห้าสีอยู่นั่นน่ะ
เออ มีสิทธิ์พี่ รวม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  เออ แตก
มาแล้วมาแล้ว
แตก แตกแตก
นี่ แตกอยู่เหรอ
แตก แตก แตกพี่
อืม
ปั้นดีกว่า เพราะมันไม่มีดามเออ
ถ้า
มันไม่มีธนูสบายเลยเนี่ยพี่
เออถ้า เออถ้าไม่มีธนูก็เล่นได้ ตีมันอ่ะรวมรัวๆเลย
แก้แก้แก้พี่หมาย มันสวนแรงอยู่
อยู่ไหนกันเนี่ย
อุ้ย มันสวนผมหมื่นฝ่า โอ้ยยืนในวงมันสวนหมื่นฝ่าเลยแก เออ ล็อกมันพี่
โอ้ยไม่ได้ แล้วอยู่ในวงหมุนหมุนนอกวงเอาเลย
เออ ต้องนอกวงไม่เข้าไปแล้วพี่ แม่งเข้าวง อ่ะพี่หมาย
หนึ่งหนึ่งก็ไปตี
สวยล็อก
พี่หมาย
ไข่เลย
พี่หมายแล้วเออล่วงแล้วเห็นไหม
ล็อกสวยล็อกสวยล่วง
แต่แต่อย่าไปเละแลกกับมันในวงนะพี่พี่ต๊อปมันสวนเราแรงอยู่นะ
ดีเรามีหมัด โอเคโอเค
สวนแรงเลย
หลายหมื่นอยู่นะ
ตะกี้สวนผมหมื่นกว่าพี่ในวงนะในวงเขาอะ
อืม
พี่ไม้เอามาเอามา
โอ้
หกพันว่ะ
ตีหมอไม่ตาย
แก้ให้แก้ให้ให้
อ่า สวยพี่ อืม อืมหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง
แก้ให้แล้วพี่
อ่าโอเคสวย
ร่วง
เดี๋ยวหมอไปคอยแก้ให้พี่
เฮ้ยไม่เป็นไรเปลือง
ปั้นเลยเราเรารอบปั้นเลย
เขาวิ่งมาตีหมดแล้ว
หมอ เออวิ่งไปหาหมอในบ้านละ
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็ร้อนเองแหละ
เออเออเออ จบปั้นจบปั้น
มัน มันร่วงรัว
ล่วงล่วงล่วง เดี๋ยวโนหนึ่งเดี๋ยวผมขอโนหนึ่งพี่ต๊อปหน่อยโนหนึ่งวันนี้โนหนึ่งลงแล้วนะครับ <laughs> โนหนึ่งพี่ต๊อปเรา โหแต่ตอนมันสวนในวงโคตรแรงอ่ะพี่หมายพี่หมายอยู่ป่ะ
เห็นเห็นอยู่
ตอนที่พี่ต๊อปสวนนะหมื่นอ่ะ ถ้าแล้ลงเราแย่เลยเนี่ยมันกดมันกดเยอะอยู่นะพี่ต๊อปอะ
ๆอืม
แย่เลยแหละ แล้วเที่ยงอย่างเงี้ยเที่ยงคืนลงอยู่แล้วล่ะสภาพเนี้ย กดมาขนาดนี้
อ๋อและและและ เฟซมาบอก ไม่ทัน
<laughs> ไม่ทัน
ไปส่งแฟนทำจมูก
อืม
อืมรอบเที่ยงคืนเดี๋ยวไม่แน่ใจ
เด็กมาถ้าเที่ยงคืนอะมา เฮ้ยมันไปเก็บหมอไหนวะพี่ต๊อบอะ
นะที่สั่งอะไปไหน
อะไร
อ้าวงั้น สั่งให้ซื้ออะไรมา
กดสั่งแล้ว
โอ้โหมึงสั่ง
เขาจะมาส่ง
สั่งในเว็บเนี่ยนะโอ้โห ซื้อตลาดก็ได้ โอ้โห ต้องสั่งเว็บอย่างเดียวอะ โอ้โห
ปากแตกแล้ว
แตกแตกแตก เออได้ตีผมเหลือ
ตัดจอย
ผมเหลือยาอีกสิบนาทีไปตีบอสกันพี่ ไปตีป่ะพี่เบิร์ดป่ะ ผมเหลือยาอีกพอดีเลยเนี่ยล้างพอดี โอเค
ไปไหนกันบอสเหรอ
บอสบอสไปไหมพี่พี่หนึ่ง
ไปเดี๋ยวย้ายห้องก่อนเสียดาย
เจอกันครับเพื่อนๆ